บเตรียมตัวลุย
ชึกชักชึกชักชึกชัก
เสียงแต่รถไฟครับ
เสียงดัง
เฮ้ยเสียงมันดังอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วป้า
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกัน
หนูก็หนูหนูก็เคยดูหนูยังว่าไปอยู่แล้วที่นี่อ่ะ
โอเค
ขอดูรีวิวเหรอ
ภูธาราคาเฟ่นะคะ
ใช่ภูธาราคาเฟ่
คาเฟ่ที่มีรถไฟและก็ของกินอร่อยนะคะ
ที่นี่หนูยิ้มนี่แหละ หนู
เออ
หนูยิ้มหนูแย้มไปอ่ะ
เอาเหรอจริงเหรอเข้ามาที่นี่ด้วยเหรอ
จริง ใช่
อืมป๊าป๊าไป
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันไป
รถไฟกัน
ไป
นั่งเป็นคนขับถ่ายรูปได้
ทำอะไรจ๊ะหนูจะขับเองไหม
ขับเองไหมคะ มามานั่งด้วยได้ไหมคะ
โอเค
มามาขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปขับ ไปนั่งรถกันนะคะ
ชึกชักชึกชักชึกชักเสียงรถจาก
คนขับตื่นหรือยัง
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 โอเคไป
ไป
บายบาย
ไปชึกชักชึกชักชึกชัก
ขออนุญาต
หัวรถจาก
อ๋อ
ตัวครับ
โอเค
เวลารถไฟ
พี่โฮตัวไหนอยู่นี่
นี่ค่ะ เราจะไปกันแล้ว
ได้ครับ
เช็คตั๋วเช็คตั๋วรถไฟก่อนใช่ไหมคะเราจะไปไหนคะเราเช็คตั๋วรถไฟ
ไปเที่ยวสวนกัน
เอ้ย
อ๋อได้ครับ
ให้ได้หญิงนั่งขยับก็ได้ครับ
โอเค
ได้นั่งใกล้ๆกัน
เขาอยากนั่งใกล้กัน โอเคดีจะได้เห็นป้าด้วยนะป้าตัวเล็กเลยจัง พอป้าอยู่ข้างหลังป้าตัวเล็กเลยใช่ไหมคะ
แดดให้นะครับมีร่ม
เอ้ย เรามีร่มกันแดดนะทุกคนคุณลุงเอาร่มมาให้นะคะนี่นะคะบรรยากาศเดี๋ยวเราจะรอดูว่าเราจะไปถึงตอนไหน ตื่นหรือยังลูกสาว ป้าลูกสาวตื่นหรือยัง
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นเหรอพอบอกว่ามีรถไฟมาเลยไปอยู่ดิ
ครับ ไม่ยังคะ
พร้อมแล้ว
อ้าวพร้อมแล้วคุณลุงขออนุญาตแจ้งเพื่อความปลอดภัยนะครับเวลารถวิ่งไม่ย้ายที่นั่งนะครับ
โอเคครับ
ไม่ยืดแขนออกนอกรถด้านซ้ายมีต้นไม้หนึ่งต้นระวังหัวเข่านิดหนึ่งต้นเดียวครับ
โอเคโอเค
โอเค
ความยาวหนึ่งกิโลเมตรครับใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีนิดๆนะครับ
โอเค
อ้าวพอเวลคัมครับ
ขอบคุณครับเตรียมตัวลุย
แล้วค่ะ ชึกชักชึกชักชึกชัก
เสียงแต่รถไฟครับ
เสียงดัง
เฮ้ยเสียงมันดังอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วป้า ไปแล้วล็อกด้วยฉีดมาใส่ไป
ว้าว เราไปลุยรถไฟกัน
โอ้นี่นะคะบรรยากาศ
ฮัลโหล ครับขอสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่โพธารามคาเฟ่โพธารามรีสอร์ทครับ
ว้าว บรรยา บรรยากาศกำลังดีเลย
รถไฟจิ๋วนำท่านชมสวนด้านในครับบนพื้นที่เจ็ดสิบไร่นะครับของโพธาราม
โอ้
เจ็ดสิบไร่
ไม่เหรอ
ครับเรามีแบ่งเป็นสามโซนครับในโซนด้านหน้าเป็นโซนสวนอาหารคาเฟ่ครับ
ว้าว
มีสกายวอล์กด้านหน้ามีหอสูงบันไดสี่สิบขั้นนะครับด้านหน้า
ระวังต้นระวังต้นไม้ระวังต้นไม้
ครับมีระเบียงริมน้ำครับมีที่ให้อาหารปลาคลองน้ำลึกนะครับคลองน้ำไส้ไก่ลึกเกือบเกือบสามเมตรนะครับขวามือโรงครัวครับอาหารที่นี่อร่อยนะครับเปิดให้บริการทุกวันมีอาหารไทยจีนยุโรปอาหารมากกว่าหนึ่งร้อยเมนูครับด้านซ้ายคาเฟ่ครับชั้นบนชั้นล่างและโบียงริมน้ำครับ
ว้าว ระวังระวัง ระวัง ว้ คาเฟ่ด้วย
ด้านบนคาเฟ่ครับชั้นสองมีสกายวอล์กเดินขึ้นลงสามทางด้านล่างมีห้องแอร์เย็นเย็นครับระเบียงริมน้ำครับ
โอ้มีห้องแอร์ด้วย สบายเลย
มี ห้องประชุมสัมมนาครับนาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเที่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินของกันต่อ
รับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานเป็นสะพานเหล็กทอดยาวตรงกลางนะครับมีกระท่อมลอยน้ำนะครับมีกระท่อมแพลอยน้ำขับสร้างเป็นสวนหย่อมนะครับมารอบเช้าจะเห็นบัวบานนะครับธรรมชาติของบัวจะบานเช้าถึงเที่ยงนะครับรอบบ่ายจะไม่บานนี่คือสะพานสวนหย่อมมีศาลาพักริมสระน้ำมีห้องน้ำอำนวยความสะดวกนะครับส่วนด้านบนเป็นสวนบลูเบอร์รี่ครับนายเราปลูกสวนบลูเบอร์รี่ไว้บังแสงแล้วก็บังแดดเราเป็นไม้ร่มเงาได้นะครับขวามือเราจะปลูกอินทผลัมให้ออกลูกในกระถางและคัดสายพันธุ์นะครับเราคัดรู้ว่าเป็นตัวเพศตัวผู้ตัวเมียนะครับนี่คือสวนอินทผลัมของโพธารานะครับถัดมารีสอร์ทโซนเอครับสิบห้องสิบหลังครับนายมีห้องเตียงเดี่ยวและก็ห้องเตียงคู่นะครับเป็นห้อง
ว้าว สวยมาก ว้าว โอ้อุโมงค์ต้นไม้ โอ้ขวามือมีรีสอร์ทด้วย มีพี่บัวซ้ายมือ มีพี่วัวด้วยซ้ายมือ ว้าว ห้องพักน่าพักมากเลย ว้าว
cabin ครับสองห้องนอน เป็นสองเตียงครับสองเตียงแล้วก็ห้องเตียงเดี่ยวนะครับส่วนนี้สิบหลังสิบห้องมีที่จอดรถให้ทุกห้องตั้งอยู่ในระเบียงริมน้ำครับ
ว้าวเฮ้ยเราเข้าอุโมงค์อีกแล้วอุโมงค์ต้นไม้
เข้าเขตพื้นที่โพธาราคาเฟ่ครับ
อุโมงค์ต้นไม้
บนชั้นสองนี่เป็นห้องประชุมสัมมนาครับรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์มีห้องคาราโอเกะให้ครับนายส่วนชั้นสองคาเฟ่
ว้าว โอ้ขวามือ
แล้วก็ด้านหลังนี่มีห้องน้ำด้านนอกอำนวยความสะดวกให้ปวดไม่จากการเดินทางครับนายมาสซาครับนี่คือนวดเพื่อสุขภาพนะครับปวดเมื่อยจากการเดินทางมาคลายเส้นสุดจุดหรือจะมาบำบัดมาสปานะครับเรามีหมอนวดบริการเวทีรับจัดงานเลี้ยงครับตู้หยดเหรียญให้อาหารป่านะครับถัดมาด้านซ้ายคาเฟ่ครับเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสองทุ่ม
สวยจัง ว้าว มีบ่อปลา โอ้มีคาเฟ่มาเริ่มเลย ว้าว
ด้านบนต้นจานระวังนิดหนึ่งครับนาย
ว้าวสวยจังระวังหัวระวังหัว
ด้านซ้ายมีเวทีรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานประชุมสัมมนางาน
ว้าว
happy birthday หรือว่างานแต่งนะครับ
โอ้โห
ด้านบนสกายวอล์กมีทางขึ้นลงสามด้าน
โอ้มีรังนกด้วย
เข้าโค้งเขาขาดก่อนถึงสถานีครับ นี่คือโค้งเขาขาดของภูธาราด้านหลังจะเป็นสวนญี่ปุ่นนะครับเป็นสวนญี่ปุ่น
สวนญี่ปุ่นด้วย
ด้านหน้าเป็นเสาชิงช้า เข้าเขตเขาช่องแคบก่อนถึงสถานี
เฮ้ย ช่องแคบแล้วจัน
ระวังต้นเขานิดนึงนะครับนายเขาช่องแคบทำให้เราทุกขานะครับด้านบนนี่เป็นสกายวอล์คครับมีทางขึ้นลงสามด้าน
ช่องช่องแคบแล้ว โหมีสกายวอล์กด้วย
นี่สกายวอล์คของภูธารามีรังนกนะครับให้ท่านได้นั่งพักผ่อนถ่ายรูปมุมสวยๆด้านหน้านู้นหมอนผมบันไดสี่สิบขั้นครับลองเดินวัดกำลังขาดูครับที่นี่ภูธาราคาเฟ่ภูธารารีสอร์ทเที่ยวที่เดียวจบโพธาราครับ
ว้าว กำลังเข้าสู่ สถานีรถไฟแล้ว ว้าว ว้าว
ขอบคุณครับเพิ่มซื้อน้ำอ้อยได้ นะครับ
ค่ะ
ในราคาขวดละสิบบาทนะครับ
ไป
ถึงแล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ลูก
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะลูก
สนุกไหม
ฮัลโหล
สนุกไหม
ได้นั่งรถไฟเที่ยวด้วยเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันต่อนะจ๊ะ
โอเคไหมคะ
ไป
คาเฟ่เหรอ
นี่คาเฟ่ซ้ายมือนี่ลูกไปไปคาเฟ่กันต่อ
ทางด้านนี้ครับ
อ๋อทางด้านนี้
ไปขวามือครับ
โอเคขอบคุณครับ
หนูว่าจะไปทางนี้อยู่อ่ะอ๋อต้องไปทางนี้
จะเดินสกายวอล์กก็ได้นะครับ
บาย
อยากขึ้นข้างบนไหม
ไม่เอาเดินนี่แหละ
โอเค
ไป
ทำไมทำไมคะเราขอไปปะอาหารปลาได้ไหม
ไปเร็ว เดี๋ยวเราไปข้างในไงอาหารปลาอยู่ข้างใน
ข้างในก็
ไปข้างใน
ไปเร็ว
โอเคค่ะ
เดินเลยค่ะ
ใช่ไหมเชื่อไหมว่าพี่ไม่ได้ยินแล้วพี่เขาพูดว่าอะไรบ้าง ต้นแบบระวังต้นไม้นะครับเธอ มันเสีย
เดินข้ามอย่างรถไฟไปเลย
ว้าวดูคาเฟ่ข้างในสิคะ
คาเฟ่ข้างในเดี๋ยวเราไปนั่งตรงรัง รังนกไหม
จังนก
รังนกไหม
ไฟ
สวยมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ถ้าเน่ขึ้นไปนั่งรังนกนะป๊า
นั่งรังนกก่อนไหนลูกหนูเดินไปรังนกสิ
ป๊าเดินขึ้นไป
เอา
เอาหมอมาหน่อยก่อน นี่หมอมานั่งรังนก
นี่จะไปหาแม่เอ๋วสินั่งรังนก เร็ว นั่งกับแม่ไหม
นั่งกับมาไหม
รังนกกันเนี่ย
ใช่
จังให้รังนกอ่ะ
สวยจังเลย
เอามาให้รังนกก็ต้อง
ให้มันเห็นทั้งหมดนะ สวยไหม รังนกเย้ ภูทารา
เอามีเด็กหาวอ่ะ
อ้าว เพิ่งตื่นเหรอคะ ไปไปกันต่อ
ไปไปกันต่อ ไปข้างในกันต่อเร็ว
ไปดูสิไป ไปกันต่อ
ลอดประตูเข้าไป
เดี๋ยวก็จะมีงานอินทผลัมนะคะที่ภูทารา
สิบถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ใช่นะคะถ้าใครสนใจก็มาได้เลยใช่ไหมลูก
ไป
ก็
อุ้ยดูสิตรงนี้สวยมาก
ทำไมหนูอยาก
เล่นข้างนอกไหมล่ะ
ง่าย
เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะเดิน
เดินไปดูก่อนเดินไปดูคาเฟ่ก่อน
ตังเดินมานี่ก่อนพี่ลูกเดี๋ยวมาทำให้อาหารปลาเดี๋ยวก่อน
โอเคมันมันจะเป็นขวานน้ำนะแค่
แล้วก็มีคาเฟ่อยู่ข้างบน
แล้วก็เปิดแล้วแล้วก็เทให้ปลากินแล้วแบบมันจะแย่ง
ได้
เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาแล้วเราไปดูคาเฟ่
กัน
จะแย่งกันมันจะแย่งกันว้าวต้นนี้สวยมากกำลังออกดอกอยู่
ก่อนนะจ๊ะ
เพราะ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 ว่าเราต้องแย่งกันอยู่แล้วค่ะ
โอเค นี่
เพราะว่าเราไม่ขวดสองขวดสามขวดสี่ขวดเลยค่ะ
โอ้ยจังมาดูต้นไม้
ฮะ มาต้องมีเต่ายืนรอรับด้วย
มีพี่เต่ารอรับด้วยไปเข้าไปดูกัน
ถอย
อันนี้ฟูทาราคาเฟ่สวยมาก จ้างหามาข้างหลังเลยลูก หันมาหาป้าก่อน ชอบไหม ไป
เอาไปกันค่ะ
เต็ม ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ
ไปหรอก
ไปดูไปดูโซนข้างนอกกันค่ะลูกสาว
ไป
ลูกสาวบอกอยากนั่งข้างนอก มันจะได้ยินเสียงมาม่าไหมนี่พากันใส่ไมค์แล้วไม่พูด
ลองเดินที่ลูก
อ่ะหนูจะไป
ไปทางไหน
ตรงไหน
ข้างนอก
บอกบทป้าด้วยนะ
เนี่ยมันเดินลงตรงนี้อ่ะเมื่อกี้ที่ป่าแต่มาม่าว่ามันจะร้อนหรือเปล่าคะ
บอกว่ามันก็ร้อนนะลองเดินไปดูก่อน
ไม่ร้อน
ฟ้าไข่เอียง มาทางนี้มันไม่ใช่ทางเดินนี่
คือได้
ทำใจไว้ก่อนค่ะ
ทำไมไม่ร้อนหนูจะคอยเลย ต่อน้ำได้ผ่านหัวเลย
ก็หนูวิ่งไปทำไมมันใช่ทางไหมลูก
ไม่
เออ
ลงทางนี้ค่ะ
มันทิ่มนะนี่ดังระวังนะ
เรามันทิ่มนะ
ทำไมทำแบบแบบนี้คือไปที่อาหารปลาแต่แล้วตรงนี้ดูที่แปด
มันร้อนนะคะ
เออนี่ไง
ปาว่าไปนั่งข้างในดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยว
ร่ม
ข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไป
ให้อาหารปลาเรามาเราเราค่อยมาให้กัน
ไม่เอา
ให้ป้าให้ป้ากินข้าวก่อนป้าหิวข้าว
โอเคไหม
ที่ห้องตรงนี
โอ้เคเดี๋ยวนั่งกินข้าวข้างในกัน
ข้างนอก
ถ้าถ้าหนูไม่กินข้าวข้างในหนูก็จะได้ให้อาหารปลา
ทำไมอ่ะ
เอามา
ไป
มันร้อน
ข้างในก็ได้ เอามาข้างในก็ได้
ไปค่ะ
ไปป้าป้าไปนั่งก่อนเดี๋ยวแม่จะพาลูกซื้อ ดูไหมอ่ะเมนู
เข้าชั้นสองก็มีนะ
ลูกอยากให้อาหารปลา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมา ข้าวจานเดียวพอ
ทำไมไปทางนี้ไม่ได้นะ
ว้าว
<laughs> มันน่ากินอยู่นะ
ทำไมดูตรงนั้นก่อน
อ๋อ นี่ไงไปสั่งพิซซ่าก็ได้นะ
ครับเราจะไปฉี่
เดี๋ยว ไปที่นี่ไปถึงแล้วค่ะแม่ก็ได้
โอ้อาหารเมนู เยอะมากเลยนะ
มามากินกินกินพิซซ่ากันไหมอ่ะ
กินพิซซ่ากันไหมเราสองคน
กิน
ว้าว
อ่ะป้ามากิน
อาจารย์เข้าไปสิลูกไปเข้าไปแม่จะไปดูเมนูน้ำ นี่มันมี super shake โอ้แล้วไงจัง super shake ก็น่ากินนะ ว้าว นั่งข้างในไหม ข้างนอกมันร้อนนะ ไปดูเค้กก่อน
ไม่เป็นไร
ข้างในมันข้างในมันร้อนนะลูก
ข้างในมันร้อน
โอ้ข้างในมันเย็น
ข้างในมันร้อน
อยากอันไหนน่ากิน อันไหนน่ากิน อันไหนน่ากินลูก เดี๋ยวแม่จะเอาอ่ะแม่เห็นแล้ว super shake น่ากินมาก เดี๋ยวให้เดี๋ยวนั่งข้างนอกใช่ไหมหนูจะนั่งข้างนอกใช่ไหม
แม่ก่อนเลยอ่ะ
เอา เมื่อกี้ให้ยังไง ระวังตกนะ โอ้
อยากเลยอ่ะ
<laughs> ยังไงอ่ะโอ้ปลา ปลาตัวใหญ่มาก หนูหนูหนูไม่เอาแบบนี้ลูก โอ้ปลาดุกตัวใหญ่มาก มานี่มานี่ ว้าว ดูปลานะทุกคน ว้าว เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะลูก ชอบไหม <laughs> อยากให้อาหารปลาพี่นี่เขาชอบมาก
เห็นปลาเห็นปลาย่างการกินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวปลาแย่งกันกินเหรอ อ่ะ
ทีนะ
เทอู้ปลาตัวใหญ่มาก ทุกคนดู โอ้ ตัวใหญ่มากดูปากมันสิ โอ้พี่เน่ดู ปลาอะไรอ่ะทำไมตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ปลายักษ์สัก
เฮ้ยพี่เน่อยากขยับแล้วลูกเดี๋ยวตก
ทั้งชีวิตกลัว
เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำ
กลัว
หมดแล้วนะคะ ว้าว ทุกคนดูปลา ว้าว พี่เน่ค่อยๆลง เอาไปปิดฝาตรงนู้นแล้วก็ใส่ใน ใส่ในตะกร้าเขียวลูก ไป
กลัวมาก
เออตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มากเลยเหรอ
มันไม่ขอ
หมดตังค์แล้วหมามีตังค์แล้วค่ะ
เลยนะ
ไป นั่งแล้ว
ขอให้อีกคนนึง
ไปไม่มีตังค์หมาไม่มีตังค์มาเดี๋ยวค่อยเอาตอนกลับ
นี่ไง
อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นหยอดไปแล้วลูก ใช่ค่ะ ไปเร็ว
ถ้ามันไม่ลงเลย
หยอดให้มันลงสิคะ
ต้องอีกได้
อ่าหยอดให้มันลง
อีกได้ได้
อ่า โอเค ไป
อีกได้ได้อยู่
ไปแล้วเดี๋ยวตอนกลับนะเราค่อยมาหยอดใหม่นะ โอเคไหมลูก โอเคแล้วเนาะ อ่าไป
ครับ
โอเค ไปกินข้าวกันก่อนนะคะป๊าป๊าหิว เออ
ป๊าป๊าป๊ามันหิว
ได้เดี๋ยวตอนกลับ ตอนกลับเราจะให้อีกรอบโอเคไหม
เนี่ยปลาอะไรเนี่ย
ตอนนี้นี่เหรอ
อันนี้มันให้พุทธใน
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันเน่า โอเคไหม
นี่ดูดิ
อันนี้เขาไว้ให้เราดูเฉย
แต่ดูดิเป็นเต็มเลยมีเป็นสิบตัวเลยเนี่ยลูกข้างในมันยืนดูมันยืนดู
ๆอือ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขามาให้
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ตรงนู้นก่อนกลับอีกครั้งหนึ่งโอเคไหม
น้ำมันเป็นสีใสปกติน้ำมันเป็นสีใสๆที่เขา
เออ
มีคนคนเอาเอาขนาดนั้นมาเข้าไปในน้ำมันเน่า
โอเค โอเค
ปลาไปต่างๆตุ๊ๆกิน
โอเค
ที่เล่นเมื่อกี้ก่อนนะ
น้ำ
อ่ะคลิปที่ไปไหนคะ
จะไปบวช ฮะ ฮะ ปลา
นะ อิ่มแล้วป๊าป๊าจ่ายตังค์แล้วแล้วเรากำลังจะไปให้อา
อ่ะฮะ
หาร
ปลา
เอ้ยตรงขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
เอาไป ไปค่ะ ไปให้อาหารปลาก่อน
เขาต้องแยกกันกินแน่ๆเลย
ปลาจะต้องแย่งกันแน่ๆเลยต้องให้ป๊าป๊า ต้องให้ป๊าป๊าให้ด้วย
ทำไมอะคะ
ฮะ
เพราะอะไรคะ
เหมือนว่าชนคน
เพราะอะไรคะ
อืมไป
จ้า
อาป๊ายังไม่เห็นปลาตัวใหญ่
อาบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำให้ดูนะอาบ้าน
อาป๊าเห็นปลาตัวใหญ่หรือยัง
ยัง
เนาะเดี๋ยวลูกก็จะโชว์ให้ดู
อยู่ตรงไหนลูก
โชว์โชว์ป๊าป๊าให้ดู สวยมาก บรรยากาศดีวิวดี
จางรอป๊าป๊ามาก่อนลูก
จังรอก่อนจ่ายตังค์แล้วรอก่อนเดี๋ยวปลามันกัดหนูลากลงไป ใส่ไปยัง
ไปใส่แล้ว
อ่าป้ามา ดูนะนี่เขาจะโชว์ให้ดู
อาอุ้มหนูนั่งหน่อย
ป๊าป๊าอุ้มลูกนั่งข้างบน วางก่อนวางก่อน โอเคนั่งแล้วกอดลูกไว้
เยอะเยอะ
เย้ยเย้ย
เออ อยู่นะ
อ่ะล็อกหัวเลย อุ้ย
นี่นะ
ปลาตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มากบอกแล้วว่าปลาตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวนี้พอก่อน
ทีละนิดทีละนิดลูก
โอ้
ว้าวเห็นไหม
ปลาตัวใหญ่จังเลย
นี่นี่นี่ดูมันอ้าปากเลย
อ้าปากรอเลยปลา
มันอ้าปากรอพี่เน่เลยนะ
ปลาปลาสวายว้ายตัวเบ้อเริ่มเลย
พี่เน่
ตัวใหญ่กับพี่เน่อีกลูก
บอกแล้วถ้าพี่เน่ตกลงไปคือพี่เน่แบบ เฮ้ยพี่เน่ค่ะ น่ากลัวมาก เป็นยังไงลูก
ปลาตัวใหญ่มากเลย
ดูนะดูนะปลา
ดำมาก
คนมาให้อาหารปลาเยอะมาก
มีปลาสี
ว้าว มีปลาเยอะมีปลาเยอะเดี๋ยวแม่ให้ดู
โอ้ยปลาทองตัวเบอเริ่มเลยอะ
ไหน
แม่ให้ดู
ไหนอ่ะ
ตัวใหญ่มากดูดิ
ปลาทองตัวเบอเริ่มเลย
ปลาดุกหรือปลาอะไรอะป๊าป๊า
ปลาสวาย
โอ้โหมันใหญ่เกินนะ
มีหลายปลาด้วยมีมีปลาอย่างอื่นด้วย
ดูดิดูปากมันดิมันเอาน้ำเข้าไปเลยจัง จังหยอดให้เข้าปากมันได้ลูก น้องพี่เน่ ถึงไหม พี่เน่ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว พี่เน่เห็นไหมโอ้โห คนดูปัดมันใหญ่มาก ระวังหลุดมือนะพี่เน่ค่ะ
โอเค
เว้ย
ลง
หมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
อ่า
ไป กลับบ้านกัน
ปิด หมดแล้วตังหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว มันไม่มีเศษแล้วลูก
ไป ไปไปเดี๋ยวคราวหน้าแม่พามา
เอาหน้าพามาอีก ไป
อะไรเก่งเลยเนี่ย
เก่งมากไป จ๋า กลับแล้วค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ